อะไรคือเสน่ห์ของ ukulele
เสน่ห์คือความเล็ก ความเล็กกระทัดรัด ที่ขนาดไซส์อันนี้ไซส์ใหญ่แล้วนะก็ยังเล็กอยู่ เนี่ยที่เห็นเนี่ยนี่ไซส์ใหญ่แล้วไซส์คอนเสิร์ตแล้วแต่ก็ยังเล็กอยู่พอมันเล็กปุ๊บสิ่งที่มันได้ก็คือเอาไปเล่นที่ไหนด้วยก็ได้เอาหยิบไปไหนมันก็ง่าย เล็ก พกสะดวก เสียงไม่ดังจนเกินไปเล่นไม่หนวกหูคนอื่นจนเกินไป ราคาไม่แพง เล่นง่าย แป๊บเดียวก็เป็น คือไม่ต้องใช้ความพยายามสูงถ้าเป็นกีตาร์เนี่ยบางคนอาจจะเจ็บมือสายเป็นเหล็กใช่ไหม อันนี้สายเป็นไนลอนมันก็นุ่มมือขึ้นก็ไม่เจ็บเท่าแล้วก็สี่เส้นนิ้วสี่นิ้ว มันลงตัว กีตาร์มีหกมันต้องมีตัวไหนต้องทาบแต่นี่คือสี่นิ้วสี่เส้นเล่นได้เลย แล้วก็เสียงผมว่าเสียงที่เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งคือเสียงมันกุ้งกิ้งกิ้งนี่มันดูไม่จริงจังผมว่ามันเสน่ห์มันคือมันคนเราไม่ได้ต้องการอะไรจริงจัง คือถ้าเล่นดนตรีแบบว่า serious music ต้องจริงจังเงี้ยก็ต้องไปหัดเล่นแต่นี่คือมันเหมือนกับมันเป็นของเล่นมองมองเลยของเล่น แต่พอมาเล่นจริงอาจจะมีความยากนิดหน่อยแต่ว่า มันเสน่ห์มันคือมัน relax
พี่ขนุนจริงๆเสียงแต่ละไซส์อะครับเสียงมันจะต่างกัน
แต่ละไซส์เสียง เราเรียกว่า tone color ต่างกันนิดนึงแต่ว่าวิธีการเล่นการจูนสาย ทฤษฎีเหมือนกันหมด ต่างกันแค่ tone color นิดหน่อยแต่ไม่ได้บอกว่ายิ่งตัวใหญ่เสียงจะยิ่งทุ้มลึกเพราะว่า ตัวเล็กบางทีก็ให้เสียงเบสได้เยอะกว่าตัวใหญ่ก็มีแล้วแต่คุณภาพของ ukulele แต่ด้วยความที่ขนาดไงบางคนมันเริ่มมาจากไซส์เล็กไซส์มาตรฐานใช่ไหมโซปราโน อันนั้นคือไซส์เริ่มต้นมันมาเป็นอย่างนั้นแต่คนรู้สึกเฮ้ยมันเล็กไปก็ทำขึ้นมาใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยเป็นคอนเสิร์ต เล่นสบายขึ้นมันใหญ่ขึ้นมาแต่บางคนที่มาจากกีตาร์เล่นกีตาร์มาเจอคอนเสิร์ตเองก็ยังรู้สึกว่ามันยังเล็กไปอีกก็ทำให้ใหญ่ขึ้นมาอีกเพื่อที่จะให้มันเล่นได้เหมือน
เป็นคอนเสิร์ต
ใกล้เคียงกีตาร์มากขึ้น ก็ใหญ่กว่านั้นเป็นบาริโทนอีกก็คือใส่สายของสี่สายของสี่สายล่างของกีตาร์เลยคนกีตาร์เล่นได้เลยแต่ก็ยังเรียกว่า ukulele ได้อยู่ ก็เกิดจากการที่พัฒนาเริ่มต้นมันเริ่มจากโซปราโนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากได้เสียงจริงๆถ้าอยากได้เสียงที่เป็นฮาวายจริงๆก็ต้องควรจะใช้โซปราโน
โซปราโน
ใช้มาตรฐาน
จริงๆคนหัดใหม่ควรมีพื้นฐานกีตาร์ควร
ผมมองเห็นเป็นสองอย่างอย่างหนึ่งคือ ถ้าคนที่มีพื้นฐานกีตาร์เนี่ยมีทั้ง คือถ้าบางคนมีพื้นฐานกีตาร์แล้วสามารถประยุกต์สามารถปรับสามารถ adapt ให้มันมาใช้กับ ukulele ได้ก็จะเป็นประโยชน์แต่บางคนถ้าเขาทำอย่างนั้นไม่เป็นเนี่ยจะยิ่งทำให้เขาสับสน ผมว่าคนเล่นกีตาร์เป็นอยู่แล้วเนี่ยพอมาเล่น ukulele เนี่ย
คอร์ดจะ
มันจะงงถ้าสมมติคนที่เขาปรับเปลี่ยนตัวเองได้ง่ายเนี่ยมันจะกลายเป็นผลดีแต่ถ้าคนที่เขาแบบยึดติดกับรูปแบบคอร์ดแบบนี้ขนาดแบบนี้ อันนั้นอาจจะเป็นผลเสียสู้ไม่มีพื้นฐานเลยจะดีกว่า
น่าจะง่ายกว่า
น่าจะง่ายกว่าแต่ว่าถ้าเกิดคนเล่นอย่างที่บอกถ้าคนเล่นกีตาร์เป็นแล้วสามารถ เปลี่ยนทัศนคติได้เปลี่ยน ปรับเปลี่ยนอะไรได้ง่ายเนี่ยอันนั้นจะมีประโยชน์แต่อย่างน้อยคนเล่นกีตาร์เนี่ยมือขวาเนี่ยได้ประโยชน์ละ
จังหวะได้
เรื่องมือขวาเนี่ยตัดทิ้งได้เลยเพราะว่ามือขวาเหมือนกันก็เปลี่ยนแค่มือซ้ายก็สรุปว่าคนเล่นกีตาร์เนี่ย ผมว่ายังไงก็อาจจะมีภาษีดีกว่าคนไม่มีกีตาร์นิดนึง แต่ก็ไม่ได้บอกว่าคนที่เริ่มเล่นโดยที่ไม่มีพื้นฐานเลยจะฝึกได้ช้าก็ไม่เกี่ยวนะผมมีเด็กบางคนมาตอนเช้าเข้ามา casting ที่เนี่ย ตอนเช้าเล่นไม่เป็นเลยไม่มีพื้นฐานดนตรีเลย ตอนเย็นรอแม่หรือพี่สาวหรืออะไรขึ้นไป casting พอลงมาเสร็จเล่นเป็นเองแล้ว อะไรเงี้ยมันก็ ตอบยากนะว่ามีพื้นฐานกีตาร์แล้วมันจะช่วยหรือว่าไม่ช่วยยังไงแล้วแต่คนผมว่าแล้วแต่